สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจตุพลนะครับ จากช่อง Pol property วันนี้ผมมารีวิวที่ดินแปลงนี้ ป้ายด้านหลังเนี่ยครับ อันเนี้ยวันนี้ลมแรงหน่อยนึง เนี่ยครับ ที่ดินถมแล้ว พร้อมปลูกสร้างได้เลย มีรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยครับ รังวัดเสร็จ เป็นนสสี่จอ อันนี้ลมทะเลเลยครับเนี่ย รอบๆบ้านก็มีชุมชนฝรั่งบ้างอะไรบ้างอยู่แถวนี้เยอะครับ อันนี้มาดูนอกรั้ว ถนนหกเมตร คอนกรีตมีท่อระบายน้ำเสร็จแล้ว น้ำไม่ท่วมครับแถวนี้ เป็นเนินนิดๆ จากหน้าที่ดินมองไปจะเห็นภูเขาเลยครับ อันนี้เป็นปากซอยมีซีเจ Mart มี
ตรงนี้เป็นถนนหนองตาพดครับ
ซี เจ Mart เยื้องกับซอยทางเข้า จากตรงนี้ปากซอยเข้าไปประมาณสี่ร้อยเมตร
จากซอยทางเข้าเนี่ยไปประมาณสี่ร้อยเมตรครับผม
ก็ถึงที่ดินครับซ้ายมือ นี่เป็นสภาพถนนหนองตาชนเลยที่ดิน
ในชุมชน
เนี่ยครับ ทีนี้หลังจากที่ดูดูสภาพรอบๆที่ดินแล้วนะครับ ผมก็มาให้รายละเอียดตอนท้ายของที่ดินแปลงนี้ที่ใกล้หาดชะอำเนี่ยครับ จากรีวิวเนี่ยถนนข้างหน้าเนี่ยคือถนนหนองตาพด แล้วเข้าเข้าที่ที่รถเลี้ยวเข้ามาหน้าปากซอยเนี่ยคือถนนบ่อประโคนครับ เข้าไป สี่ร้อย เมตรก็จะเป็นที่ดิน แล้วสังเกตที่ดินเนี่ยถนนเนี่ยคอนกรีตเรียบร้อย มีท่อระบายน้ำเรียบร้อยประมาณนี้ครับ ส่วนจากที่ดินเนี่ยถ้าเข้าไปถ้าไปถึงหาดชะอำเลยเนี่ยตรงที่เป็นที่ท่องเที่ยวเลยเนี่ยประมาณ สี่ กิโล ส่วนที่ซื้อของอะไรเนี่ยปากซอยก็มีแล้วครับ ซี เจ Mart แล้วเข้าจาก ซี เจ Mart เลยไปทางที่จะไปหาดเนี่ยก็จะมีตลาด แล้วก็มีท่าเรือที่ขึ้นมามีอาหารทะเลตรงนั้นเขาขายกุ้งหอยปูปลาที่มาสดๆตรงนั้นเลย ก็บรรยากาศประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบที่บ้านพักตากอากาศ หรือจะทำโครงการบ้านจัดสรรตรงนี้ ก็มาเลือกมาดูได้ครับผม เพราะว่าก็มีถัดออกไปทางด้านซ้ายจากที่รีวิวเนี่ย ก็จะมีบ้านสร้างใหม่เยอะเหมือนกัน ก็สร้างเป็นล็อกเป็นล็อกประมาณงานหนึ่งงานหนึ่งประมาณนี้ครับ ก็หลายแปลง ก็คือทั้งรอบๆเนี่ยจะมีฝรั่งอยู่มั่งคนที่อยู่กรุงเทพมาอยู่พักตากอากาศกัน ประมาณนี้ ใครที่สนใจก็มาดูได้ครับ ราคาเนี่ยเจ้าของตั้งไว้สองล้านแปดต่อหนึ่งไร่ก็คือตารางวาละ เจ็ดพัน ประมาณนี้ครับ สนใจไต่ถามได้ครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า สาม หก ครับ ไอ ดี ก็ Ayuthaya10 ครับผม ใครที่มีที่ดินต่างจังหวัดในภาคกลางจะฝากผมขายก็ได้นะครับ ผมก็รับทำให้ ก็ประมาณช่องนี้ครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ได้ครับ Pol property ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ